ครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ A-Star TV ในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ข่าวแรกที่ผมจะนำเสนอเนี่ยเป็นข่าวที่น่ารักกุ๊กกิ๊กนะครับ ของสาววิกตอเรียวง FX ที่เขาแอบเรียกหนุ่มนิชคุณเนี่ยว่าพี่ชายทั้งๆที่หนุ่มนิชคุณเนี่ยอายุน้อยกว่านะครับ ข่าวต่อไปเรียกว่าเป็นข่าวที่กุ๊กกิ๊กน่ารักนะครับ เพราะว่าสาววิกตอเรียเนี่ยแห่งวง FX ทั้งๆที่เธอมีอายุมากกว่านิชคุณนะครับ แต่ว่าเธอก็ยังแอบเรียกนิชคุณว่าพี่ชาย โดยเมื่อตอนที่ครั้งไปเที่ยวที่ประเทศไทยนะครับวิกตอเรียได้ให้สัมภาษณ์ถึงความในใจว่าเธอเห็นนิชคุณที่เป็นพี่ชายเอาใจใส่น้องสาว ก็เลยอยากจะเรียกนิชคุณว่าพี่ชาย แต่เขาก็กลัวเหมือนกันว่านิชคุณเนี่ยจะไม่ชอบ ซึ่งที่ผ่านมานิชคุณและวิกตอเรียต่างก็เรียกชื่อกันและกันว่าคุณนิชคุณและคุณวิกตอเรีย ในวันนั้นระหว่างอยู่ในรถวิกตอเรียก็ถามนิชคุณถึงความหมายของเนื้อเพลง Elevator ของพักจินยอง นิชคุณจึงบอกว่าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรหรอกยังเด็กอยู่เลย ฉันเป็นพี่นะ ตอนหลังนะครับนิชคุณก็บอกว่าเขาก็ชอบเหมือนกันที่วิกตอเรียเนี่ยเรียกเขาว่าพี่ชาย ซึ่งพอวิกตอเรียเรียกเขาว่าพี่ชายทีไรเนี่ยทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่า เขาเนี่ยเป็นพี่ชายและก็ผู้ชายของวิกตอเรียจริงๆครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับน้องปุ้ยนะครับ น้องปุ้ยนี่ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นสาวกของเพลงเกาหลีคนหนึ่งเลยนะครับ จะถามน้องปุ้ยก่อนเลยว่าเราชอบศิลปินเกาหลีคนไหนเป็นพิเศษเอ่ย
ค่ะก็ชอบเลนนะคะ
ชอบเลนเพราะอะไรถึงชอบเลน
อืมใช่ค่ะ ก็เพราะว่าเขาเต้นเก่งอะค่ะแล้วก็เพลงเขาก็เพราะด้วยอะค่ะอืม
รู้หรือเปล่าครับว่าตอนนี้เลนอ่ะเขากำลังจะเล่นหนังเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะก่อนที่เขาเข้ากรมทหารรู้ไหมฮะ
จริงเหรอคะไม่ยังไม่ทราบเลยค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดยังไม่ทราบนะตอนนี้เราไปเข้าไปชมข่าวของเลนกันเลยดีกว่าแล้วก็จะมี MV อีกเพลงด้วยอยากดูไหมเพลง Love Song อยากดูไหมครับโอเคงั้นไปชมเพลง
อยากดูค่ะอยาก
Love Song กันเลยดีกว่าครับ ส่วนสาวกของหนุ่มตีเลนนะครับตอนนี้ก็มีข่าวว่าเขากำลังจะเล่นหนังเรื่องใหม่ประกบกับนางเอกชินแซกยองนั่นก็คือเรื่อง Les Muffler นั่นเองนะครับเป็นผลงานสร้างโดยอีมิกยองผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่แห่ง CJ Entertainment ผู้ซึ่งเคยฝากผลงานรายการออดิชั่นชื่อดังของเกาหลี Superstar K โดยผลงานภาพยนตร์เรื่องนี้ทุกฝ่ายต่างเรียกกันว่าเป็นอีมิกยองโปรเจกต์แห่งวงการภาพยนตร์เลยทีเดียว นอกจากนี้ทางด้านผู้กำกับอย่างคิมดงวอนและนักแสดงหลักเลนก็นับเป็นฝีมือการประสานงานจากผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่คนนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ในหนังเรื่องนี้นะครับเลนจะรับบทเป็นแทฮุนนักบินรบชินซักยอนจะรับบทเป็นแซยองช่างเครื่องโดยพวกเขาเตรียมมาพรรณนาเรื่องราวในแบบเมโลดราม่าร่วมกัน ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่เลยนะครับจากกองทัพอากาศของเกาหลีใต้นั่นเองพูดถึงข่าวหนุ่มเลนไปแล้วนะครับจะขาด MV ของหนุ่มเลนนี่ก็คงเป็นไปไม่ได้ว่าแล้วลองไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
붙잡고 싶었습니다. 하지만 돌아올 거라 믿습니다.
오늘도 서성이는 너의 집 화가 나는 걸. 나는 힘든데, 나는 힘든데 이렇게. 하지만 나는 어쩔 수 없어. 네 맘을 돌리긴 너무 늦은 걸. 끝나버렸어. 어쩔 수 없어. 이젠 한순간 내 몸에 익숙했던 네 손이 날 밀어내. 나는 어떻게, 나는 어떻게. 오늘도 떠나간 너의 숨결 아직도 널 사랑해. 나는 어떻게, 나는 어떻게. 제발, oh 제발 돌아와. 난 네가 생각나, 자꾸만 생각나. 예전처럼 네 손잡을 수가 없어. 난 네가 너무 좋아서 너의 모든 걸 못 잊어. 이 노래는 널 붙잡을 수 있는 노래. 한순간 내 몸에 익숙했던 네 손이 날 밀어내. 나는 어떻게, 나는 어떻게, 나는 어떻게, 나는 어떻게. 오늘도 떠나간 너의 숨결 아직도 널 사랑해. 나는 어떻게, 나는 어떻게, 나는 어떻게. 나와 마주치던 그 눈빛으로 그대 나를 다시 봐요. 그 눈빛 내게 말을 해줄래. 아직도 사랑한다고. 한순간 내 몸에 익숙했던 네 손이 날 밀어내. 나는 어떻게, 나는 어떻게, 나는 어떻게.
오늘도 떠나간 너의 숨결 아직도 널 사랑해. 나는 어떡해, 나는 어떡해, 내 맘 어떡해. 제발, 아 제발 사랑해.
잊지 않을게. 널 붙잡을 노래.
ครับเพื่อนๆและข่าวต่อไปเนี่ยนะครับเป็นข่าวของวง Touch Boy Band น้องใหม่ของเกาหลีนะครับวง Touch เนี่ยเขากำลังจะมีเรียลิตี้โชว์ของตัวเองเลยนะครับออกอากาศทาง Mnet Japan นะครับ
กลุ่มบอยแบนด์วงใหม่นะครับวง Touch ก็ได้ทำการถ่ายทำเรียลิตี้ของช่อง Mnet Japan ในนามบอยแบนด์น้องใหม่ของกระแสเกาหลี โดยจะถ่ายทอดกิจวัตรประจำวันและภารกิจต่างๆ ผ่านทางเรียลิตี้นะครับ ซึ่งจะออกอากาศเป็นเวลาถึง 3 เดือนเต็มเลยทีเดียว ทางด้านวง Touch เนี่ยเขาบอกว่าระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้ทำกิจกรรมในประเทศ และแนะนำวง Touch ไปแล้วในญี่ปุ่นเนี่ยครับ ซึ่งตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเขาก็มีแฟนๆ มากมายที่คอยให้กำลังใจอยู่นะครับ ส่วนการถ่ายทำเนี่ยก็จะมีทุกวันอาทิตย์เวลา 20:45 ส่วนรายการนี้ก็จะออกใน Mnet Japan Mnet Y Entertainment News นะครับ
ครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องไม้นะครับน้องไม้นี่เรียกว่าเป็นสาวกของเพลงเกาหลีสาวสวยคนหนึ่งเลยนะครับต้องถามน้องไม้กันเลยว่า ปกติเนี่ยเราชอบวงไหนเป็นพิเศษเลย
ชอบวง Kara ค่ะ
ชอบวงคาร่าทำไมถึงชอบวงคาร่า
ใช่ เพราะว่าวงนี้เขามีเพลงที่สดใสน่ารักแล้วก็เต้นเก่งกันทั้งวงเลยค่ะ
อืม อืม อืมเราชอบใครเป็นพิเศษในวงคาร่าครับ
ชอบนิโค
ชอบนิโคเพราะว่าอะไร
ใช่ เพราะว่าเต้นเก่งแล้วก็เสียงดี
เต้นเก่งมาก เสียงดีด้วย
ใช่
รู้หรือเปล่าครับว่าตอนนี้ มีสมาชิกในวงคาร่าตั้ง3คนน่ะเขาจะไม่ยอมต่อสัญญาแล้วเขาอาจจะไม่มีเพลงให้เราฟังแล้วอันนี้ทราบไหมฮะ
อืม ยังไม่ทราบเลยอะค่ะ
อยากจะทราบข่าวนี้ไหม
อยากค่ะ
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราโยนให้ไปชมข่าวเลยดีกว่า แล้วหลังจากข่าวเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมี MV ให้เราดูอีกเพลงหนึ่งด้วยชื่อว่าเพลง Jumping อยากดูไหมครับ
อืม ค่ะอยากค่ะ
โอเคงั้นเราไปชมเพลง Jumping จากคาร่ากันเลยครับ
ส่วนข่าวนี้นะครับก็เป็นข่าวที่เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าเลยทีเดียวเพราะว่าสามสาวของวงคาร่าเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ยอมต่อสัญญาซะแล้วนะครับความคืบหน้าเกี่ยวกับการต่อสัญญาเนี่ยของสมาชิกทั้ง5ของเกิร์ลกรุ๊ปคาร่าล่าสุดก็มีรายงานว่าสมาชิก3สาวใน5คนเนี่ยไม่ยอมต่อสัญญากับต้นสังกัด DSP Media ซะแล้ว ได้แก่ฮันซึงฮยอน จังนิโค คังจียอง โดยทั้งหมดเนี่ยเผยผ่านแลนด์มาร์คตัวแทนกฎหมาย ขณะที่2คนที่เหลือได้แก่ปาร์คยูริและกูฮาลายังไม่ได้ตัดสินใจอะไรนะครับ ตัวแทนกฎหมายแลนด์มาร์คกล่าวว่าทางต้นสังกัดบังคับให้สมาชิกวงเปิดการแสดง และยังดูถูกดูแคลนบุคลิกของสมาชิกอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีการบังคับให้เซ็นสัญญาต่างๆอีกมากมายเลยทีเดียว โดยปราศจากการอธิบายถึงรายละเอียดในการทำสัญญาสำหรับสาวๆวงคาร่ามีความหมายกับบริษัทเพียงแค่ตัวทำเงิน และความเชื่อระหว่างต้นสังกัดกับศิลปินก็พังทลายไม่เหลือ และยากเกินจะเยียวยาได้อีกแล้ว แลนด์มาร์กกล่าวว่าก่อนหน้านี้มีรายงานว่าคูฮาลาที่ได้ประกาศว่าจะไม่ต่อสัญญากับ DSP Media แต่สุดท้ายเธอก็เปลี่ยนใจแล้วสำหรับสมาชิก3คนที่ไม่ต่อสัญญาเนี่ยจนบัดนี้เธอก็ยังไม่รู้เลยว่าอนาคตตารางงานของเธอจะเป็นยังไง แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาก็มุ่งมั่นที่จะทำตารางงานทุกอย่างที่ยังได้รับมอบหมายอยู่ให้สมบูรณ์ที่สุดตามที่ได้วางแผนไว้ ตัวแทนด้านกฎหมายกล่าวว่านอกจากนี้ในส่วนของละครเรียลิตี้ที่ญี่ปุ่นนั้นเรื่องอุราคาร่าสมาชิกวงก็ยืนยันที่จะเดินหน้าถ่ายทำต่อไป ด้าน DSP Media ไม่สนใจข้อกล่าวหาต่างๆ โดยระบุว่าเป็นเรื่องไร้เหตุผลสิ้นดี พร้อมกับตอบโต้ว่าสิ่งต่างๆที่ฝ่ายนั้นอ้างมา เป็นเพียงการทำลายชื่อเสียงในความซื่อสัตย์ที่ทางบริษัทเอเจนซี่ได้สั่งสมมา ซึ่งเขาได้ทำงานหนักเพื่อสร้างให้วงคาร่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแถวหน้าของเกาหลี และไม่ว่าจะมีการแบ่งผลกำไร แต่ตัวศิลปินก็ยังได้มากกว่าบริษัทอยู่ดี ได้ฟังข่าวนี้ไปแล้วนะครับ ยังไงสาวกของวงคาร่าก็ต้องให้กำลังใจพวกเธอทั้งหมดนะครับ ไม่แน่เธออาจจะเปลี่ยนใจกลับมาต่อสัญญา แล้วก็เป็นคาร่าให้เราได้ติดตามชมต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ว่าแล้วตอนนี้เราไปดู MV ของวงคาร่าสักเพลงหนึ่งเลยดีกว่าครับ
ครับคุณผู้ชมวันนี้ก็หมดเวลาของ A-Star TV ลงแล้วนะครับ ครั้งต่อไปเนี่ยเราจะนำเรื่องราวของศิลปินดาราเกาหลี หรือว่าเอเชียคนไหนมานำเสนอนะครับ ต้องอย่าพลาดชมกันเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วแหละ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ